ต้องเป็นหมูตัวเมียที่โดนเลียจนเสียหลัก
เอา อันนี้หนูต้องพาคุณสกายไปด้วยเขาจะเลียหมูให้
อ้าว เฮียเจ๊กูสกายกูไปเลียหมูแล้ว
แฟนคลับ Official
โอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทีเนี่ยจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือเราต้องตั้งชื่อของเราใน Discord เนี่ยให้เหมือนในเกมก่อนนะอ่ะ ก็กดตรงนี้ทุกคนเห็นว่าตรงเนี้ย ปึ๊บแล้วก็มาที่แก้ไขโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับโดยที่เราจะตั้งเป็นชื่อในเกมของเรานะครับผมก็ตั้งไปเลยทีคง แล้วก็กดบันทึกแล้วก็กด อี เอ็กซ์ ซี ออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามากดตรงนี้ทุกคนไอ้เขียวๆนี่เห็นปะ อ่ะกดเข้าไปเลย พอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างของ Discord เนี่ยให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เราก็สามารถเปิดตัวเกมแล้วก็เข้าในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูในเซิร์ฟเวอร์เลยครับว่าจะเป็นยังไงดูกันเลย ขอบคุณมากลุงขอบคุณมากโอเค อุ้ย
ที
อะไรพี่
ซื้อของที่คุณสกายสั่งยัง
ซื้อแล้วเนี่ยพี่เนี่ยลุงเขาให้ของผมแล้วเนี่ย
เร็วๆไปเร็วๆหนาว
ลุงลุงลุงไว้ไว้วันหลังผมมาซื้ออีกนะเข้าใจปะ แล้วก็อย่าอย่าลืมอันนั้นนะพี่น้ำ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 ท่อมน้ำท่อมเออเจอกันเจอกันลุงไปละ
น้ำอะไรอ่ะเฮ้ย
ไป อ่าใบบัวบกพี่ใบบัวบกลุงเขาขายอยู่ด้วย
เร็วๆหนาว เมืองใหม่โคตรหนาวเลยเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรพี่โปรโมชั่นของเดือนนี้หรอ
มันคืออะไรวะ
เฮ้ยเราเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย โอ้ เป็นดาบแต่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วพี่เรากลับบ้านเถอะเดี๋ยวคุณสกายด่าเนี่ยเราออกมาตั้งแต่
เฮ้ย อยากได้ อยากได้อ่ะ
เออนะพี่เดี๋ยว
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
สร้างบ้านเสร็จก่อนเราปูบ้านใหม่เสร็จก่อนเราค่อยมา
อ่า
ให้เรามีเงินก่อน
อ่าได้ได้
เออไป
ได้ได้ได้ตกลงตามนั้น
โอ้ย คุณสกายด่ากูตายแน่
ไอที
เฮ้ยอะไรพี่
เงินพอป่ะเนี่ย
โอ้ยพี่หายไปไหนอะ
อยู่นี่
อ๋อโอ้ยพี่ตีผมตลอดทางเลยเนี่ย
เงินพอไหมเนี่ยที่ไปซื้อมาเนี่ย
เงินเงินมันก็ผมก็ซื้อหมดเลยอะพี่บางอันก็ได้เยอะบางอันก็ได้น้อยอะ
เออไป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 เร็ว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 
โอ้ยโอ้ยเจ็บจะตีดิเจ็บนะเว้ย คุณสกายมาแล้ว โอ้
โห
ฮะ
มาแล้วครับผมซื้อของที่คุณสกายให้ไปซื้อมาแล้วอะ
เดี๋ยวนะฝากซื้ออะไรไปวะ
เอ้า
เอ้า
อะไรอะฝาก
มันก็นี่ไงมีเมล็ด
อ่า
มี
เมล็ดอ่ะ
อ่าขนมปัง
ขนมปังด้วยเหรอ
เบอร์รี่แล้วก็ เนี่ยแต่อันนี้มันได้น้อยเลยนะเพราะว่าเงินมันหมดแล้วคุณสกาย
เงิน
ก็เงินมันหมดนะ
เงินเงินหมด
ใช่
ให้ไปเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ใช้หมดเลยพันหนึ่ง
ของในเมืองมันแพงอะเฮ้ยลูกกูโดนลุงหลอกไว้เฮียน่าจะไม่ใช่ลุงน่าจะเป็นคนดี
ช่วงนี้มีแต่หมูนะที่แพงอ่ะ
โอเคสงสัยผมโดนลุงหลอกแล้ว
เออแต่ก็ขอบคุณมาก
อ่าไม่
มาก
ไม่เป็นไรครับ เออเออยักคอเออ
ดูสองคนนะ
ยักคอเออกูยักด้วยอะ จึกจึกยักยัก
มันเป็นงึก
มันเป็นงึก
อะไร
งักงัก
งักงัก
เขาคุยธุรกิจส่วนตัวกันอยู่
อ่ะโอเคกูไป
ยุ่ง ยุ่งจริง
คุณสกายเขาด่าผมอะ
ไป งั้นไปแล้วไปทำฟาร์มแล้วใครจะไปก็ทำมาแล้ว
ๆเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ๆ ๆเฮ้ย ไม่ ๆ วันนี้จะทำอะไรกันน่ะ?
เดี๋ยวผมจะไปทำฟาร์มครับ
อ๋อแล้วต้องทำอะไรไหม?
เอ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ นี่ไม่ใช่ผู้นี่หว่า
อ้าว
เอาอะไรของคุณสกายวะเนี่ย
จะรั่ว
เขาโดนตัวไหนมา
เฮ้ย
อาไม่เมื่อคืน
เอาแบบนี้ไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่อ่ะเดี๋ยวพี่กับพี่ดีมอ่ะจะอาสาไปขุดไม้แล้วก็มาต่อเติมบ้าน แล้วก็คุณสกายก็ทำฟาร์มออมสินก็
อ๋อ
มึงมาทำไมเนี่ย
อ่า
เอาไปกันแหละ
เอาเดี๋ยวมานี่ก่อน
อ่ะ
ก่อน
ออมสินก็แบบไปหาพวกอาหารอะไรแบบนี้ไง
โอเคพี่
เออ เฮ้ยมึงไปฆ่าหมูก็ได้นะเว้ยแล้วก็เอาหมูไปขายอ่ะหมูมันแพงนะเว้ย
เฮ้ยน่าสนใจ
เออไปหาหมูซะเอาหมูนะเอาแบบตัวเมียเท่านั้นสิบเอ็ดชั้นนะไม่เอาสามชั้น ราคาได้สูงสูง
ทำไมต้อง ทำไมต้องตัวเมีย
เออ กูก็ไม่รู้
ต้องเป็นหมูตัวเมียที่โดนเลียจนเสียหลัก
เอา
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดนานปะเนี่ย
งั้น เอางี้หนูต้องพาคุณสกายไปด้วยเขาจะไปเลียหมูให้
อ้าว
ฮะ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่
ฮะ เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยเจ๊กูสกายกูไปเลียหมูแล้ว
งั้นพี่ทีไป
เออไปกับมึงแฮ่อะไรของมึงเนี่ย นั่นแหละก็แยกย้ายกันแล้วกันได้เสร็จ
อ่ะ งั้นแบ่งกันไป
เฮ้ย
เอาครับ ยุ่ง เดี๋ยว
โอ้
พออ้วนเอากูก็ไม่ได้นี่ว่ะ
โอ้ ไป
อา แบ่ง ๆ มานี่มา
<laughs>
อ อึ๋ม มานี่เร็ว โอ๊ย กูจะฟ้องแม่มึง
เออที่มึงไปหาผู้ชายตอนกลางคืน
ใช่
นี่ไงแม่หนูเนี่ยเนี่ยแม่
ใช่
อ้าว แล้วไปได้กับพ่อมึงตอนไหนอะ?
เออเมื่อวานซืนแฮ่อะไรเนี่ย เออไปทำงาน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอ
ไป
เถอะพี่
กันครับ
ไปไปแยกย้ายเจอกันพี่
ไปไหน อ้าว แล้วพี่อะ
พี่มากับผมไง
พี่ก็ไปกับพี่ทีไง
ไม่เอา ไม่อยากตัดไม้
เราไม่ได้ลงเหมือง
ก็ได้ ๆ เซ้าซี้จัง
เออโซซีไม่ใช่โซไซ
เฮ้ย ไปอยู่ด้วยกันสิ มึงจะแยกกันทำไมล่ะ
ก็คุณสกายเขาเนี่ยเขาไปทำฟาเอ้ย
อืม อะไร
หลังคาแหว่ง
อ๋อ เมื่อเช้าพี่ทะเลาะกับ Creeper นิดหนึ่ง
ไม่น่าจะไม่นิดแล้วนะหายไปเยอะเอ้ยไม้นี้เปล่าวะพี่
ไปซ่อม
ไม้นี้ปะ
ไม่
เนี่ย
ไม่จะทำอะไร จะทำอะไร
ก็ต่อเติมหลังคาไงแล้วก็
ชั้นสอง
น่า ไม่อะแค่ปิดหลังคาข้างบนนั้นมันจากที่พี่ทำ ทำมันพังอะ
ไม่ Creeper ทำ ไม่ใช่พี่
หนาพี่ทำอะ
Creeper
อ่ะ creeper creeper
เออ
แล้วก็ผมว่าจะกั้นห้องสักนิดนึงอะเผื่อแบบเป็นห้องน้ำแบบเนี้ย เออแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์มันสวยๆไง
โอ๊ย ก็เราเพิ่งมาจะไปรีบอะไรล่ะ นู่นต้องเอาไม้นู่น
อันนี้มัน
เอาไม้ตรงนู้นนู่น
โอเคพี่เฮ้ยพี่ผมเจอปลาแซลมอนกูเจอแซลมอน
นั่นมันปลาหมึก
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย โอ้โฮ ผิดศีลข้อ
นี่
หนึ่ง
อ้าว
ฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์
เฮ้ย แต่กินด้วย อยากกินพอดีเลย
อืม แฮ่
ไป
ไหนบอกไหนบอก
อ้าว
คุณสกาย
สวัสดีครับใครครับหน้า
อ่า
เอ่อย้ายมาใหม่ครับอ่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ๋อยังมาใหม่ครับอ๋อเจอกันครับผม
เฮ้กูมาด้วยกันชัดๆไอ้เหี้ย
ไปตัดไม้
ใช่ไม้นี้เปล่าวะพี่ลองครับแป๊บ
เฮ้ย มันมันไม่ตื่นเต้นอ่ะต้องแบบแข่งกันดีกว่าใครได้เยอะที่สุดภายในเวลากี่โมงดี
แปรรูปหรือไม่แปรรูป
ไม่แปลดิก็แบบอย่างเงี้ย
อ่ะกูครับแล้วสองอัน
ต้องแข่งกันดีกว่าเฮ้ยไม่เอาครับไม่เอาครับก็คือไม่ต้องแปล
เอาเวลาใช้เวลาสองนาทีแข่งกัน
สองนาที
ใครแพ้คนนั้นต้องปู
มันจะดูได้ยังไงสองนาที
ใครแพ้ต้องปูหลังคาใหม่
ปุ๊บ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 อ่ะได้สองนาทีเริ่มไป
ปูหลังคาใหม่นะพี่ก็คือเปลี่ยนสีหลังคาเลยนะ
เออ มาแข่งกันนะ
โอ้ยเย้ทุกคนเอาเอาชิบหายแล้วติด
พี่อะแชมป์เก่าเลย
จริงเหรอผมไม่เชื่อ
ในการทุบ
ทุบทุบไม้ทุบแม่ไอ้เหี้ย
อย่ารีบชงสิ
คิดไม่ทันนะดิเฮ้ยพี่ผมเจอหมา
เดี๋ยวเราไปตีมันดิ
เฮ้ยพี่ลองดูดิ
เอาอย่าคิดว่าพี่ไม่กล้านะ
อืมแต่ผมวิ่งหนีนะ
ก็มาดิเป็ด
เฮ้ยเอาจริงมั้ยนั่นอ่ะ
มามา มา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 เป็ดมามา
เหี้ยชิบหายแล้ว
พี่พี่พี่ช่วยพี่ด้วยพี่อุ้ยมันมาเต็มเลย
พี่ไอ้เหี้ยเอาไงเดียหมาหมา
พี่ อุ้ยมาเด็กมาเด็ก
หมาเฮ้ยเฮ้ยมึงทำพี่กูเหรอทำพี่กูเหรอทำพี่กูเหรอ
โอ้กูจะตายแล้วชิสุชิสุเออน่าตายซะ
ทำพี่กูเหรอ เอ้า มันไม่กัดอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยใจร้าย
แน่นอนมาเวใจดำแล้ว
เอ้ยพี่พี่หลอกให้ผมแบบเสียเวลาตัดไม้ปะเนี่ยสองนาที
เฮ้ย ไม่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 ใครได้เยอะสุดคนนั้นชนะแค่นั้นแหละ
โอเคโอเควิ่ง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 
เฮ้ยเอางี้ใครชนะใครชนะต้องทำตามที่คนเออเออนั่นแหละคนที่ชนะบอกยังไงไม่ใครแพ้
ใครแพ้โอเคได้ได้ได้
ใช่ อ่าโดนกูแน่
เออพี่โดนผมแน่เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ยังไงพี่ก็ชนะ
ไม่ไม่ โอ้โหพี่คือคือพี่แพ้อยู่แล้วอะเออแค่นั้นแหละไม่อยากพูดมากหรอกเจ็บคอใช่อะใช่อะ
อ่า
อ่าที่ขุดพังชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยที่ขุดพังก็คือจบนะ
เฮ้ยผมผม
เหลืออีกหนึ่งนาที
โหชิบหายแล้วที่ขุด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่าอย่าอย่า
ผม อะไรอะอะไรอะ
อย่านะอย่าทำเพิ่มนะอย่าค้าเพิ่มนะไม่ได้นะ
ใครมันจะไปทำเพิ่มพี่เรามันแฟร์ๆกันอยู่เอ้าไอ้
อ่าดี เรียบร้อย
กูขับกูไปขับที่ขุดหินเฉยเลยไอ้เหี้ย
สามสิบวิสามสิบวิไปไป
เอ้ยผมได้หกสิบสี่แล้วนะ
โอ้ยพี่ได้มากกว่านั้นอีกน้อง
สี่ชุดผมได้มา
เอ้ยเวอร์ไปเอ็งเอ็งไอ้นี่หรือเปล่าเอ็งไปซื้อมาหรือเปล่า
เฮ้ย มันได้ซื้อตังค์หมดจะไปซื้อที่ไหนล่ะ
เฮ้ยทีน่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่มันมันมันมีเหล็กกับไฟแช็กด้วยอะ
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาเอาไปเผาบ้านเพื่อนเพื่อนบ้าน
เออ
เฮ้ยผมเอาผมฆ่าแกะก่อนดีกว่าได้ไป
ก็ดี หมดเวลา
ลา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 พี่มีเท่าไหร่ก่อนอะแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปที่บ้านแล้วมาดูกันว่าใครได้เยอะมามามานี่เลยมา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 ไม่ต้องไปไหนละมา
ได้ แหมเซาซีเซาซีน่ะ
เออเร็ว
ผมฆ่าแกะก่อนไงได้มีขนแกะ
ๆจะฆ่าแกะทำไมทำไมไม่ทำกรรไกรตัดขนแกะไปเลยอ่ะแต่ฆ่าสัตว์เนี่ย
มันนานน่ะก็พี่บอกว่ามันมันต้องค่อยๆไม่ใช่เหรอ
แย่ แย่แย่แย่ฆ่า
เออผิดศีลข้อหนึ่ง
เออเฮ้ยนั่นใครอ่ะเอาท่านประธานอันยองอันยองเซโย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
คำสมิดะเดี๋ยวไปครับ
อ่าอะไรกันโตไอ้กระตุกกระตุกเฮเต
อ่า เดี๋ยวนะพวกพวกคุณพวกคุณเผาป่ากันมาแล้ว
อะไรนะครับท่านประธาน
เผาป่ากันมาแล้วตรงนู้น
เอาครับ
ไม่ได้เผาครับ
ผมผมไปตัดไม้มาครับท่านประธาน ท่านประธานสั่งไง
<laughs> อุ้ยเหี้ยเหี้ย
ไปแล้ว
เอาเร็วๆมาดูว่าใครได้เยอะกว่าเร็ว
เฮ้ยคุณสกายช่วงนี้เขาติดตลกนะเนี่ย ช่วงนี้คุณสกายอ่ะใครถามแห่อ๋อนึกว่าเล่นมุกนี้
ใคร ไม่เล่นอ่ะไม่ตลกตลกเหรอ
เออ เซาซีน่ะ
มากล่องไหนว่าง
เต็มทุกกล่องอันนี้กล่องนี้แหละมา
ของพี่อ่าได้หนึ่งชุดกับอีกสามสิบ
ผมได้ห้าสิบเก้าอัน
แพ้ เพราะงั้นมันต้องทำข้างบนให้เสร็จแล้วก็ไป
โอ้โห
ตบตูดคุณสกายหนึ่งที
จุบอะไรนะจุบตูด
ตบตูดคุณสกายหนึ่งทีแล้วบอกว่า
ตบตูดแบบแบบแบบเนี้ยนะ แบบเนี้ยนะ
เออตบ
โอ้โห
ตบตูดละ
ชิวชิวชิว
ตบหนึ่งทีแล้วก็พังฟาร์มด้วย
พังฟาร์มด้วยเหรอโอ้โห
ใช่
เมียตายกับตายนะกูเมื่อกี้
ไม่มึงแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดไปจัดการ
อ่ะ กูกูอ่านั้นนะพี่ช่วยผมรื้อข้างบนได้ปะ
อ่าได้
เออ
แล้วกูก็ต้องมาทำอ่ะ
ก็น่าเซาซีน่าช่วยช่วยกันเอาเราเอาไม้ใหม่ที่เราทำเมื่อกี้
เร็วๆเร็วๆเร็วๆให้เวลาสิบวิ
โอ้โหเฮียตดกูยังไม่หายเหม็นเลยนะสิบวิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าช่วยหน่อยก็ได้อ่าอ่าอ่าเอาเอานี่
กูจะแข่งกันทำไมวะ
ไม่ก็ช่วยทำทางบันไดให้ไง
เออ อ๋อใจดีวะ
เปียกเปียกอ่ะขึ้นไปจะทุบทำไมอ่ะ
ก็เราปูใหม่ไง
อ๋อ ปูใหม่ทำไมก็ไอ้นี่ไปเลย
ทับไปเลยเหรอ
เออ
โอ้โหไม่บอกตั้งแต่แรกอะเซาเซีย
ตายตายตาย
ยังอยู่
ใคร
ไอ ไอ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 เจ็ดปีอะ
อ๋อ
เจ็ดปีอะเงินเจ็ดพันอะ
ไอ้ไอ้นั่นไงช่างมันเถอะ ปล่อยมันไป
<laughs>
มันคนละสี
ก็เราขุดสีนี้มา
ชิบหายไงก็ต้องทุบไง อ่ะสุดท้ายกูก็ต้องช่วย
เออแล้วกูจะแข่งกันทำไม
งั้นไม่ช่วยแล้ว
เฮ้ยเอานั่นช่วยก่อนแล้วออมสินไปไหนเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะโทรถาม
มันไปหาหมูหรือมันไปผสมพันธุ์หมูเนี่ย เดี๋ยว
<chuckles>
คุณสกาย
มันอยากอยากได้นี่เพิ่มเปล่าสายพันธุ์เพิ่มเปล่า
สายพันธุ์เพิ่มเหรอ
ฮะ
คุณสกายต่อต่อสายออมสินได้ไหนดิโทรศัพท์อยู่ข้างล่างอ่ะเปิดเปิดเปิดลำโพงเลย
ครับผม
ครับผม
ฮัลโหล
เฮ้ยพี่
ฮัลโหลพี่
เอา
เฮ้ยโหเสียงคนกระโปกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยโทรผิดเบอร์โทรผิดเบอร์โทรผิดเบอร์
ใจเย็นใจเย็น
เอา
ถูกแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs> เอ้ยออมสินอยู่ไหนอะ
ถูกเลยป่าพี่กำลังกลับไป
โอ้โห
มึ งไม่ล่าเสือดำมานั่นไหนเฮีย
เฮ้ยหมูไงเนี่ยได้มาเยอะเลยได้อย่างอื่นมาด้วย
ฮะ ได้อะไรมา
พวกเนื้อวัวอะไรเงี้ย
อ๋อเอ้ยพี่ไม่กินเนื้อวัวดิน้อง
เออ
ไม่เป็นไรพี่หมูก็เยอะเหมือนกัน
โอเคดีดีดี
เฮ้ยไม่
ไก่ก็มี
โอ้เยี่ยมเลย
อยากกินเนื้อแพะว่ะแพะนะไม่ใช่แกะแพะนะไม่ใช่แกะ
มีครับ มี
เนื้อปลาสวาย
มี
เนื้อควาย
มี
มึงมีทุกอย่างเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มีก็เฮียแล้วพี่
เออป้าปิรันย่า
อ๋ออ๋อโอ้ยมันมันเราชงในช่วงเนี้ยเฮ้ยมันเก่งขึ้นเว้ย
ไม่อะ
ไม่พูดเล่นเฮีย
เดิม แล้วสุดท้ายกูก็ต้องช่วยมึงเนี่ย
เออพี่เป็นคนดีมากเลยพี่ เอ้า
อะไร
พี่ทุบทำไมอะ
ใครทุบนู่นข้างล่างเขาทุบ
คุณสกายทำอะไร
<laughs>
เอาเอา
ไม่รู้ไม่อยู่
ประตูบ้านมันอยู่ทางนี้
ไหน ไหนประตูบ้านอยู่ไหน มาแล้ว เกิดอะไรขึ้น ไหน
เมื่อกี้พี่เข้าทางไหน
ประตูไง
นี่ไงประตูบ้านนี่ไง door
ไหน
you open door and เดินเข้ามา
อ๋อนี่เหรอประตูเออเก็บไว้นะเก็บไว้ดู
ไอ้เหี้ย
เร็วๆรีบมาสร้างเถอะมันจะมืดแล้ว
พี่กูมันหล่อนกาวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เร็ว
เอาพี่เอาไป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 ไปอย่าซ้อซีนะ
ไม่ มึงแพ้
เอาเดี๋ยวพี่บอกพี่จะช่วยผมไง
ใครบอก
เอา ได้จะโทรฟ้องแม่
ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อยจะเก็บของจะเก็บของ
โคตรชิวเฮ้ยลงไปด้วยเก็บของด้วย
เออได้เก็บได้อีกคนนึงอะ
ไปแล้วออก ออกนอกบ้านแล้ว
โอเคโอเคได้ได้ได้เปิดค้างไว้อย่างนี้เลยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดปล่อยไว้
กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา เปลี่ยนประตูดีกว่าวะประตูนี้น่าจะเป็นโง่เฮงน่าจะดีกว่าไอ้ประตูอยู่ไหนวะเอาประตูมาดิ
ก็ประตูที่พี่ไม่ใช่เหรอ
เร็ว ไม่ไม่ใช่อยู่กับเองอะเอามา
อ่ะโยนลงไปแล้ว
ปิด เออแค่นั้นแหละ
โอ้บ้านกูหรือฐานทัพอเวนเจอร์วะเนี่ยไอ้เหี้ย
แน่นอนแล้วก็ปิดนี่ไว้
แม่งเหมือนเดอะฮักเลยทางเข้ามีไม่เข้าไอ้เหี้ยเข้าทางอื่น
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วบ้านบ้านแสนสุขเร็วๆเหอะเร็วๆเหอะ
creeper มา
เอา ลวง
ไหน
ไหน แม่บ้านราคาสิบล้านกู
ไหนวะ
เหลือสิบบาทละ
เร็วๆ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 เวลา
ไม้มันอยู่ที่พี่อะพี่หมดผมใช้หมดแล้ว
พี่ก็ใช้หมดแล้ว
นะนะใช้หมดแล้วอะเอ้ยอย่าอย่าปิดตรงเนี้ยอย่าปิดนะอย่าปิดนะอย่าปิดนะ
ไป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  เออเออได้ได้เอ้ยทำเป็นนี่ดีกว่า
ทางเปิดทางเปิดไว้เปิดไว้
นี่เฮ้ยกูคิดได้ไงอ่ะ โอ้โห น่าจะอยู่เยอะเกินไปเลยไม่ฉลาด
ปล่องไฟเหรอ
อยู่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 อะไรนะ
อยู่กับอยู่กับเองเยอะเกินไปไงเลยไม่ฉลาด
อ๋อเขาด่าว่ากูโง่แฮ่มันไม่ใช่อะเปล่าหรือคิดมากอะอาดิม
ใช่ ใช่ยังไงก็ใช่
เออหมายถึงว่าฉลาด
เงียบไว้เงียบไว้
อ้าวแล้วกูให้กูชงทำไมเนี่ย
บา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 
พี่ทำอะไรพี่
เออเงียบนะคนฉลาดเขาจะทำ
เขาด่ากูโง่เนี่ย
เอ้าไม่รู้เหรอ อยากเล่นนะน้องพี่รักเอง
เอ้า เฮ้ยผมรักพี่คินนี่โมโตะปะล่ะ
ไม่อะ
แต่งงานเลยไหม
ไม่
เฮ้ยสวย เดี๋ยว แล้วใครเอาทางเข้าทางเนี้ย
พี่เอง
อืมพี่พี่ไม่ผิดหรอก
เออก็รู้นี่ ตายแล้วตาย
ไอ้เหี้ยบ้านกู
พี่ที
ว่า
มาแล้วสวัสดี
เออ
พี่เจด้วย
พี่
หวัดดีหวัดดีหวัดดีไหว้พระด้วยไหว้พระ
ไหวมึงอะ
ไหว้ไหว้ไหว้
เออ
ไหว้
มึงไปทำอาหารได้แล้วกูหิว
เอาเหรอ
เร็วอึม เร็วน้องเรนเดียร์
เอา ประตูไปไหนอะ
เหี้ยมืดแล้วชิบหายแล้วเอ้า
ใครมันทำประตูอะเอาเอา
ย่องไว้ย่องไว้ย่องเข้าไป
monster เข้าไง
ประตูทุเรศมากพี่
เฮ้ยใครมีขวานบ้างโยนขึ้นมาหน่อยดิ
เอาอ่ะ
โยนขึ้นมา
เบิร์ดอันเดียวเบิร์ดอันเดียวพอ
อ่ะ
อือ เออ
เฮ้ย
เนี่ยเอาลงจบแค่เนี้ยเอา เอาแล้วแล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะพี่
ฮะ
แล้วแล้วเราจะขึ้นไปยังไง
เนี่ยปะโถ น้องกูนี่มันโง่เลยวะเนี่ย
ไหนวะ เดี๋ยวบอกนะไหนทางไหน แล้วกูเพิ่งทุบดิน
โอเคเดี๋ยวนอนละ
เสร็จแล้วลงไปนอนด้วย
เอา เช้าแล้วอะ ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดี
ประตู ประตูโคตรล้ำอ่ะเอาจริง
อาจจะต้องมีอีกชั้นหนึ่งนะ
ไปนอนกันเถอะ
มา
นอนกันไม่ไหวแล้ว
พวกเราล่ะจะมาชุมนุม
ตั้งกลุ่มใจ
ทำอะไรอ่ะ
ทางขึ้นไงพี่ ทำไมมันไม่เฟี้ยวหรอ
นี่มันทางไอ้นี่
ไม่
โอ้ตายห่าแล้ว
เอานี่ไงก็ขึ้นทางนี้ไง
โอ้ตาย
นี่ไง
ได้ได้ได้
ลื้อไม่คือลื้อมันแก่เว้ยแล้วลื้อแบบลื้อไม่เข้าใจแบบภาษาเด็กวัยรุ่นอ่ะเออ
หน้าบ้านไหมหน้าบ้านไหมหน้าบ้านไหมแค่นั้นเหรอหน้าบ้านไหม
<laughs> จะพูดใหม่ทำไม
เออ
ไอ้เหี้ยเป็นมาลีเหรอ แหม่ตั้งแต่ไม่เสียนี้เก่งจริงเลยนะตัวแค่เนี้ยนี่ไง
ใครจะออกบ้านนี่แม่งแบบต้องใจเย็นจัดๆอะ
ใครไม่อด
เฮ้ยโอ้โหมีดินด้วยเหรอ่ะ
มากๆอืม
เอา
แล้วพี่ลองคิดสภาพเวลาหนี creeper มาดิ อืม
มึงตรวจโควิดกันก่อนเข้าบ้านไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเราเราทำอะไรกันอยู่
กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยบ้านกูเนี่ยเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยพี่ผมว่าผมว่าผมผมมีไอเดียดีๆละ
ไม่
ผมมีไอเดียดีๆละ
ว่าไง
ที่เนี้ยเอาเราออกจากที่นี่ก่อนนะอ่ะออกจากที่เนี้ยแล้วก็แล้วกูก็ย้ายแบบย้ายประเทศไปเลยไปอยู่ไปอยู่เวียดนามก็ได้ไปมึงไปอยู่แบบสิงคโปร์นี่ก่อนไป
ไม่ ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าบ้านนี้มันไม่ค่อยน่าอยู่แล้ว
ก็นี่ไงบันไดทางขึ้นไม่ดีเหรอ
อ๋อ นี่ไงทางเข้าทางออกอยู่นี่
อ๋อ
เออใช่ใครจะเข้าก็ลงกระโดดลงไป ปะโถ
อัจฉริยะ
เอาจริงดิ
ไงจีเนียส ไอ้ตู่ยังคิดไม่ได้เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เพื่อนพี่
อ๋อ
เอออ๋อไปเอาสิ่งนั้นไปเราไป
อ๋อ
ไปไหนอ่ะ
ไปไม่ไปละ
นอนกันเถอะเอ้
ไปนอนกัน
ย
เออนอนดีกว่า
เถอะไอ้เหี้ยไปนอนดีกว่าไป
แล้วคุณนอนไหนอ่ะ
เฮ้ยชีวิตกูทำไมมันระทดขนาดนี้
นอนนอนได้เดี๋ยวผมนอน คนได้
ในค่ำคืนที่ร้องไห้เธอนั้นเองก็จำได้เพราะว่าในคืนนี้มันเป็นฉันเองที่ยังต้องร้องไห้เคยกอดเธอเอาไว้ในยามที่เธอนั้นต้องเสียใจแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีเธอที่เคียงข้างกายคิดถึงเธอเสมอ